ครับ เฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่ามื้อนี้เตรียมผักก่อนครับ ได้รับหน้าที่อีกแล้วมื้อนี้ยามเช้า แม่ให้ทำ หั่นผักก่อนครับ ชีจีน ไป จั่งสิไปเตรียมเฮ็ดทีหลัง ลาบหมูให้มันเพิ่นว่า ลาบเนื้อสุกร จีน หอมเปรย์ จีไปเรื่อยอย่างนี้ หอมเปรย์ก็ได้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พาเอิ้น หอมเปรย์ หมูก็สับเรียบร้อย ก็หอมบัว เอาหัวเข้าไปเลย ซอยหัวด้วย ซอยหัวถึงหางตัดเลย ซอยใหญ่ซอยน้อยก็แล้วแต่คนมักซอยครับ อืมจะเล็กจะใหญ่แล้วแต่คนชอบซอย อืม ครับ บ่แม่นใบมะกรูดเด้ครับนี่ ใบคุณเวอร์ มะเวอร์ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังบุ อืม มันไอ้ต้น หลงไหลมาเกิด มันไหลเกิดแต่หึง เกิดแต่กี้ที่แรกก็ว่ามันต้นบักส้มโอนั่นแหละ บ่แม่น ใหญ่ขึ้นมา ลำต้นอยู่ส่ำนิ้วมือนี่อยู่ตอนนี้ พอมีใบเลี้ยงต้น
เอาไปหนองหวายพุ่นติ โอ้ย
หั่นครับ ซอยพริกก่อน พริกสดใส่ไว้ด้วย เพราะว่าเราบ่เน้นบักพริกผงหลาย เน้น ตัวนี้กินกับเลย หั่นใส่ไปพร้อม ไปกุยกินเรื่อยๆ ซดกินซดกินไป ไม่เน้นพริกผงเยอะ ห่าเที่ย เด็กน้อยกินนำ หั่นก่อนครับ นี่ครับ ซอยแล้วๆเอาไปใส่ พริกผักอยู่ในนี้เบิด นี่ครับหมู เอาเกลือโรยไปแล้วบางๆนิดหน่อย บัดที่นี่ก็สิเอาบักนาวลงปั่นน้ำออกเอาไปลวก ทำก่อนครับคราวนี้ มาครับต่อกันทางนี้ กำลังเดือด เดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวหมูต้นนอน เอามือเนี่ย เลย บ่ได้ปั้นแน่นครับนี่ ถ้าปั้นแน่นไปข้างในมันสิสุกช้า มันสิเอาพอเฮิมๆพอเฮิมๆพอห่ำๆ พอห่ำๆก็อร่อยดีนะ สุกแล้วครับใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาออกไป ขยี้ขยี้แล้วก็ปรุง น้ำต้มก็บ่เอาทิ่มได้นี่น้ำต้มก็สิเฮ็ดน้ำซุปต่อ ตักออกตักออกใส่หม้อไปปรุง เดี๋ยวเนื้อมาหั่นใส่เฮ็ดน้ำซุปอยู่ เนื้อของ เนื้อหมูนี่เนื้อตอน ใส่ไว้ในนี่ครับหม้อนี่แหละ ปรุงครับปรุง ปลาเลย แค่นี้ก่อนเพราะ หมูมันเค็มเร็ว หมูจะเค็มง่าย รสครับปลายช้อนนี่แหละ กูได้มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายไปแล้วแต่ ใส่หลายบ่ได้ ผมเหลือหน่อย
บ่บ่มื้ออื่นเฮียอยู่ร้านเบิดมื้อพะนะว่า
ข้าวคั่ว ช้อนตักไอศครีม
นั่นล่ะจั่งสำบายยาย
หอมข้าวคั่ว
หมูหน่อยไปเฮ็ดงานมา
กินหอมข้าวคั่ว ลอยมาก
ไปส่งแล้วเจ๊
ไข่
เพิ่มเกลืออีกนิดนึงครับ หยิบมือหนึ่งเนี่ย
ขาโบกรอยยี่ เย่โทรหา
เสร็จแล้วครับไปเสิร์ฟกัน
มาสด
ได้เวลาแล้วครับได้เวลากินแบบนี้ครับ
เอาสอนไงไงอันยกสอนบ่เป็น
ลงมือได้ครับลงมือได้แบบนี้
บางนี้ก็ได้กินดี เงินเขากินลาบหมู